สวัสดีครับผมลุงหมูนะครับ วันนี้เราจะมาพาท่านมาดูทุเรียนในเข่งของลุงที่ปลูกแล้วมีลูกติดลูกแล้วใกล้จะแก่แล้ว ให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหม หมอนทองนะครับหมอนทองเข่ง ติดลูกแล้ว
คั่วชัวร์ๆไม่มีแต้มนะครับ หมอนทองในเข่งแบบนี้นะ
แล้วก็จะมีมังคุดเสียบยอด
มังคุดเสียบยอด
เห็นไหมติดลูกมาแล้ว
ลงดินนะครับใบด่างด้วยนี่
อันนี้ใบด่างด้วยติดลูกมาแล้ว
ออกลูกแล้วครับแบบนี้แล้ว เดี๋ยวได้กินแล้วเนี่ย
เนี่ย แต่กินแล้วครับในทุกปีอะฮะ มันก็โตไปมันก็ได้มากขึ้นเลยนี่ต้นยังเล็ก
ครับ
นี่ไปปลูกเพิ่งปลูกได้ปีเศษๆมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็ปีที่แล้วมันก็มี
ครับ
ทุกปีอ่ะนี่มันปีนี้มันโตก็มาอีกก็เพิ่มลูกมาอีกปีนี้ได้แค่10 กว่าลูก
กว่าลูกนะ นี่นะครับ
นี่สิบยอด
มังคุดเสียบยอดได้กินแน่ๆ ได้กินนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นะครับ แต่ทุเรียนล่ะครับลุงหมู
ทุเรียนกันเนี่ยได้กินแล้วนี่ใกล้อยู่ประมาณสัก ครึ่งเดือนก็แก่แล้ว
ครึ่งเดือนนะครับ
ประมาณนั้นเดี๋ยวพอ
เดี๋ยวจะมีรีวิวดิ
อะไรดี
เดี๋ยวต้องตัดให้ดูนะตัดให้โชว์นะ
ตัดเดี๋ยววันที่ เขาเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วจะตัด ให้ดู
ครับไปดูนี่ครับ ไอ้เข่งจริงนะไอ้เข่งจริงนะครับ
เก่งครับ
โน้มเลยอ่ะต้นลูกหนัก
ต้นนะ
นะครับ
ไม่ได้ค้ำด้วย
มาได้ค้ำด้วยนะครับเหนียวดี
ไม่ได้โยงด้วยปล่อยเขาอยู่ได้
ออกแน่ๆนะครับแบบนี้นี่ ได้กินแน่ๆแล้วครับ ทุเรียนเข่ง
เรื่องเก่ง
ได้เข่งนะครับลุงหมูมีอะไรจะบอกเพื่อนสมาชิกครับตอนนี้
ก็ถ้าสนใจนะอยากจะ เมื่อเราอยากมังคุดมุมังคุดเนี่ยเราปลูกเสียบยอดเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องปีนต้นเก็บนะนั่งเก็บยืนเก็บ
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง20 ปีถ้า20 กว่าปีขึ้นมาแล้วอาจจะสูงหน่อย
ครับ
อาจจะสูงนิดนึงอาจจะต้องใช้ ตะกร้อเตี้ยๆสอยเอานิดนึง
แต่ก็ไม่ได้เหมือนต้นเม็ด
มันจะไม่ต้องคือว่ามังคุดเสียบยอดเนี่ยคือไม่ต้องปีนต้นเก็บ คือยืนเก็บอยู่ข้างล่างสบายๆแล้วก็ทุเรียนก็ถ้าปลูกทุเรียนเข่งมันก็
ครับ
ทุเรียนเข่งนี่ก็เราดูแลมา3 ปีแล้วคุณไปปลูก2 ปีคุณก็ได้ลูก
ครับ
ถ้าอย่างต้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยรุ่นนี้รุ่นโตเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องไปปลูกอีก3 ปีถึงจะได้ลูก
3 ปี ตอนนี้ขายยังไงดีครับเปิดโปรเลยดีกว่าไหม
อันนี้มัน
เปิดโปรเลยครับ
อันนี้ตรงนี้ตัวที่ลุงจำหน่ายอยู่350ตัวนี้ ตัวนี้ก็ลุงจะเป็นตัวโปรอยู่ตัวนี้ก็จะขายอยู่แค่200
350 เปิดโปรเลยมา
แค่ 200
ตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
นะแล้วอันทางการรุ่นเดียวกันหมดเลย
อันนี้ได้ไหม ยืนอย่างนี้นะครับยืนอย่างนี้นะครับ ลุงหมูเปิดโปรอยู่นะครับ
ยังเป็นโปรอยู่ครับเนี่ย
ลุงหมูให้โปรไป
เนี่ยสูง2 เมตรกว่าแล้วครับ2 เมตรเศษ
มาได้เลยนะครับลุงหมูบอกเบอร์เลยบอกเบอร์ลุงหมูเลย
มาได้เลยครับ ต้องการมาอยากจะมา มาดูของหรือว่าอยากจะมาสอบถามก็โทรมา3เบอร์นี้แหละฮะ
ครับผม
เบอร์แรกก็ 0817614575
ครับ
เบอร์ที่2 0817612401 เบอร์ที่3 0899392635 3เบอร์ครับโทรมาติดต่อได้ครับ
อันนี้ก็เป็นรถเช่าเนาะ
รถเช่าครับ
รถเช่าเดี๋ยวมาซื้อหน้าสวนได้เลย
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา2
สาขา2ตอนนี้สาขา2ครับลุงหมูจะอยู่สาขา2แล้วจะมีสาขา 1สาขา1ใครคือว่ามาฝากท้อง
ครับ
ที่ลุงหมูตุ้ยพันไม้ได้เลยเป็นคาเฟ่มีอาหารจำหน่ายให้ท่านได้รับประทาน
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดสาขา2คาเฟ่
นี่กำลังสร้างอยู่อีกที่หนึ่ง
กำลังสร้างอยู่ อีกหนึ่งที่จะเปิดอยู่ที่สาขา2
ครับ
เป็นคาเฟ่เหมือนกันมีอาหารเครื่องดื่มเหมือนกันครับ
ครับ ครับผม
สนใจครับอันนี้เร็วนี้ก็จะเปิดสาขา 2ขอบคุณมากนะครับถ้าสนใจนะครับ
ครับผม ได้เลยขอสโลแกนเลยครับ
มาที่ลุงหมูได้เลย ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูอีกนิดนึง เดี๋ยวรอดูครับเราจะไลฟ์ตัดลูกนี้กันนะครับทุเรียนเข่ง